สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินได้ทุเรียนมาจ้ะ แม่ปอยจะปอกทุเรียนแบบง่ายๆนะจ้ะ จ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ๊ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย แม่ปอยเริ่มผ่าเลย แม่ปอยจะตัดหัวตัดท้ายก่อนนะจ๊ะ ตัดหัวตัดท้ายคือตรงนี้จ้ะ จุกตรงนี้แม่ปอยจะเอาออก ต้องใส่ถุงมือนำเด้อจ้ะ บ่ใส่ถุงมือบ่ได้เด้ หนามแหลม นี่จ้ะ ตัดท้ายก็คือตัดตรงตูดของทุเรียนนะจ๊ะ นี่จ้า อยู่ตูดทุเรียนจะมี นี่จ้ะ เป็นเส้น เป็นเส้นนี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ นี่ นี่ เอามีดกรีดตามฮอยเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ อย่ากรีดลงเลิกนะจ๊ะ มันจะถืกเนื้อทุเรียน นี่จ้า กรีดเสร็จแล้วมุมหนึ่งจ้ะ มุมต่อไปเลยจ้า กรีดเหมือนเดิม กรีดให้ฮอดหัวของทุเรียนเลยนะจ้ะ จุกของทุเรียนนะ หม่องจุก หม่องขวัญทุเรียน นี่ ปอกทุเรียนง่ายๆจ้า ซื้อกลับมาปอกอยู่บ้านก็ได้ เฮ็ดวิธีนี้นะง่าย นี่มันมี เนี่ยมันมีเส้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ จ้ะ แล้วกะมาจบอยู่มุมสุดท้าย นี่ พีออกเลยจ้า นะจ้า นี่ แม่ปอยถอดถุงมือก่อน นี่นะจ้า ดึงออกเลยจ้า เอามือสูบออกนะ นี่จ้า ว้าว นี่จ้า เนื้อทุเรียน นี่ เปลือกบางคักจ้า ปอกง่ายๆ จ้า ซื้อมาปอกเองอยู่บ้านก็ได้เนาะจ้า จ้า แม่ปอยจะเอาพูนี่ออกก่อนจ้า เตรียมจานมาใส่เลยจ้า แม่ปอยแงะตรงนี้ออก นี่จ้า ได้พูสวยๆ จ้า บ่เละจ้า จ้า มาพูต่อไปนะจ้า แม่ปอยเอาออกหมดแล้วตรงนี้นะ นี่จ้า นี่ อุ้ย พูใหญ่คักจ้า จ้า มาตรงนี้ออกก่อน นี่ ว้าจ้า เต็มมือแม่ปอยพอดีจ้า <laughs> ทุเรียนแก่จัดดีคักจ้า จะมาพูต่อไปเลยจ้า ขนาดลูกทุเรียนลูกนี่เนาะ แม่ปอยชั่งน้ำหนักได้เมื่อกี้เนี่ย น้ำหนัก 2 โล 3 จ้า ขนาดของลูกนี่เนาะ นี่จ้า นี่สวยมากจ้า เดี๋ยวแม่ปอยพีให้เบิ่ง โอ้ย พะนะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าทุกคน นี่จ้า แม่ปอยจะเอาพวกนี้ออกก่อน เอามีดปาดตรงนี้ออกก่อนจ้ะ นี่จ้า แล้วก็เหลือพูสุดท้ายจ้า ทางนี้ ฝั่งทางนี้เหลือพูสุดท้าย นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า แล้วแม่ปอยจัดเรียงใส่จานสวยๆ นี่จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า แม่ปอยก็มาปอกทุเรียนแบบง่ายๆเนาะจ้า มื้อนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้พูสวยๆ เนื้อบ่เละจ้า ปาดวิธีนี้เนาะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีค่ะ